สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC พาเพลิน Official นะครับ วันนี้เราพาพี่น้องมาที่พระธาตุยาคูนะครับ
พระธาตุนมเปรี้ยวครับ
อำเภอกมลาไสย จังหวัด
กาฬสินธุ์ ถิ่นงามน้ำซุ่ม
พาพี่น้องเข้าไปเบิ่งบรรยากาศนะครับพี่น้อง มื้อนี้ผ่านมาพอดีก็เลย
วันนี้อากาศดีมากเลยนะครับ อากาศดีดี บ่แดดบ่ฮ้อนปานใดนะครับ
พาไปดูบรรยากาศนะครับทุกคน
หญ้าเขียวเนาะ
ใส่ฟิลเตอร์ต้องสวยเลย
ตอนนั้นน่ะมันเป็นอิหยัง มันเป็นอะไรอ่ะ
ไม่ เหมือนเขาเอาจัด ใช่ไหม เอาไว้จัดกะแม่น มันสิมีวัน
ยามใด
เขาจัดงานกัน
เป็นยามใด
มันกลายมาแล้ว หว่างบ่จักเดือนนี่ หว่างเดือนสองเดือนที่ผ่านมา
ก็มีธุง
มีธุงเต็มอยู่ ทะเลธุง
หมอลำกาฬสินธุ์ก็จะมาร่วมกัน
งามว่าซั่นเด้ มื้อเพิ่นจัดเพิ่นหยังน่ะ
ศูนย์วัฒนธรรม
ใช่ มันคล้ายๆ
เห็นไหม เสียงอีสานทำวันนั้นโชว์สุดท้ายเขาจะเอาเนี่ย เป็นโชว์ปิดที่ว่าเขาถือธงออกมาหมดทุกคน
ฮะ
มีประชุมกันบ่
บ่ คือกันนี่สิ ปกติ
ต้องถอดรองเท้าเข้าไป
ไหน ตรงไหน
อ๋อ ถอดรองเท้า แสดงว่าขึ้นไปข้างบนมันบ่ได้แม่นบ่
บ่
นี่ไง
มันสิมีหม่องอันนี้เพิ่นอีกหม่องหนึ่ง หม่อง
มีซื้ออันนี้ไปไหว้บ่ ซื้อดอกไม้
บายศรีคู่ละ 100 แล้วแต่จะหยอด
บูชาเอา มีเงินเหรียญไหม มีเงินเหรียญ
มีบายศรี
บายศรีก็เอานำกันคนละข้างก็ได้ค่ะ คันสิเอาบายศรีจ้ะ
คู่ละ 100
แม่น
มีเหรียญไหม
มีแต่เงินใบ
ก็หยอดเอา เอาตัวนี้
บายศรีคู่
จ้ะ อันหยอดลงตู้เลยลูก หยอดลงตู้เลย เอาละ อันนี้นั่นเลย บายศรี
ฝากถือมาให้นำเนี่ย คู่หนึ่งหรือไม้สองอัน มันหมายถึงสองอันบ่ ตอนนี้เขากำลังซื้ออันนี้นะครับ กำลังซื้อบายศรีนะครับ ซื้อบายศรีไปไหว้ นี่
ไปไหว้พระธาตุกันนะครับ ยาคู
เข้าได้
เข้าปากเลยนะ
ต้องถอดแม่นบ่ ไว้นี่ล่ะ ไว้นี่ก็ได้ ไว้พุ้นก็ได้
มันอาจจะเป็นล็อตนั่นที่อาจจะเจอล็อตกับบ้านหนองหวาย คล้ายๆ ว่ามันบ่แม่นผู้เดียวเฮ็ดมานั่นแหละ เฮ็ดคือกลุ่มของหมู่ 18 ของมึงของกูแหละ แต่ถือแล้ววันนี้กันแม่
อยากย่างเบิ่งบ่ ก็เดินดูได้
บ่ได้จุดดอกไม้ให้ใส่ของลง
ไหว้แล้วล่ะครับพี่น้อง วันนี้ก็สิพาไปย่างเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เราจะพาไปเดินดู เพิ่นบ่ให้ใส่เกิบเข้ามาบัดนี้ <coughs> อันนี้ก็เป็นสถานที่ที่เฮามาถ่าย MV เพลง เพลงหยังเกาะ ฟ้อนบายน้ำตา ของพี่บาสน้อย เด้อพี่น้อง ก็สิเป็นแบบนี้นะครับนี่ พระธาตุยาคู ปกติของ อะไรนะ ไหน ใจคนน้
ใช่ไหม
อะไร
ใช่ใบเสมาไหม
ก็น่าจะใช่แหละมั้ง
ถ่ายทำไม ดูสภาพ
สวยจะตาย อาบน้ำแล้วก็สวยหมดแหละ ขออนุญาตนะครับ อะไรนะ
นี่เป็นรูปใบโพธิ์
อ๋อ
พระนั่งอยู่แล้วก็สิเป็นต้นโพธิ์ตรงนี้
เขาเรียกอะไรนะ
มันเหมือนใบเสมาเลย แต่ไม่รู้ว่าที่นี่เรียกอะไร
ไม่รู้ พี่ก็ไม่รู้ เบิ่งลมมาแล้วพี่น้อง ลมมาแล้ว
ตอนนี้เราไหว้สักการะบูชาพระธาตุเสร็จแล้วนะครับ วันนี้เราก็สิมาชมวิวทิวทัศน์กันนะครับ อุ้ย ตรงนั้นสวยมากเลยอะ เอาจริง
ไปไหม เดินไปไหม
มันร่มรื่น ทำไมตรงนี้มันเป็นจอมๆ มันเป็นอันเก่าบ่หรือว่ายังไง
ใช่ เป็นอันเก่า แต่ก็ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกัน
หรือว่าหินพักไว้เหรอ
หึ
มันอาจจะเป็นธาตุหนึ่ง ธาตุหนึ่ง ธาตุหนึ่ง
เหรอ
นี่นะครับ
ต้องไปอ่านประวัติดูว่าคืออะไร
เหตุที่ได้มาก็เพราะว่าวันนั้นเราดูมิวสิคัลของเสียงอีสานนะครับ เราก็เลยได้มาเยี่ยมมาชมนะครับ
อยากรู้ว่าความเป็นมา ความเป็นจริงมันเป็นจั่งใด
พระธาตุยาคูนี่จริงๆ แล้ว วันนั้นเห็นบอกว่ามันเพี้ยนมาจากคำว่าพญาคู่ใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าพญาตายคู่กัน
เขาก็เลย
เขาก็พิมพ์ว่ายา
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าเป็นจริงหรือไม่ อันเพิ่นว่าอีหยังเกาะฝังศพ
พญาคู่
ตรงเนี้ย
หม่องเดียวกัน น่าจะเป็นตรงนี้นะครับ ฝังศพคู่กัน เขาก็เลยเอิ้นว่าพระธาตุ
ของ
พญาคู่ แต่สำเนียงก็จะเปลี่ยนไป
เพี้ยนมาเรื่อยๆ ตามยุค
พระธาตุยาคู นี่ครับ อันนี้ก็เห็นเพิ่นอันนี้ซื่อๆ ดอก ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้น อันนี้คืออะไรเนี่ย
เพิ่นบูรณะบ่นี่
ก็น่าจะแหละมั้ง ก็ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะบูรณะน่ะ ข้างบนน่ะ
สวยขึ้นมากกว่านั้น
น่าจะทำข้างบน
แค่เทิงๆ นั่นหรือเปล่า
ไม่ น่าจะข้างบนแหละมั้ง ทำใหม่ เพราะว่าเทิงๆ แบบว่า อันนี้แฮงกะสิหักกะสิหยัง
นี่น่าสิบ่มี ทีแรกนะ เขาน่าสิต่อออกมา
อ่านว่าอะไร ห้ามขึ้น
แต่เพิ่นว่าอันปราสาทกลางน้ำอยู่พุ้น มี
อันที่ว่า
หอโฮงน่ะแหม อยู่ในป่า อยู่ในทุ่งพุ้น แต่ไม่รู้ว่าไปทางไหน จะอยู่หม่องใดพุ้นล่ะ มันอยู่ทางพุ้นล่ะ
อะไรคือ
แล้วตรงนั้นคืออะไร
อันนั้นไงที่ว่า ที่พ่อแม่เพิ่นสร้างอันนี้ให้น่ะแหม
เออ นี่
ปราสาทกลางน้ำน่ะแหม
ให้แม่นางอันนั้นนะ
คิดว่าน่าจะอยู่ทางในพุ้นล่ะมั้ง
ฟ้าหยาด
แม่น
ฟ้าหยาดทิพย์ ป้า เราจะไปไหนต่อ
อันนี้ล่ะ
หยาดฟ้า แม่นางหยาดฟ้า
อันนี้หยาดอะไรนี่
อุ้ย ทำไมต้องพูดแบบนี้ด้วยเนี่ย
ใครพูด นี่
ห้ามถ่ายได้ไหม จะถ่ายบรรยากาศ ไม่ได้อยากถ่ายคนนี่
อุ้ย งงมาก นี่
งงจริง อุ้ย พี่เมฆนะชอบแกล้งหนู
แกล้งอะไรล่ะ วันนี้เรามาทำบุญนะเนี่ย จะว่าแกล้งได้ยังไง เอาฟ้าไปใส่แล้ว
ลูกให้ลูกกล้องอยู่ เป็นบุญหลาย
ครับพี่น้อง บัดนี้เราก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวถ้าเกิดว่า
ขึ้นรถอยู่จบคลิป
เออ ก็จบไปเลย นั่นแหละ บัดทีนี้เดี๋ยว โอ้ พูดมาฟ้ามันฮอดรถล่ะ ว่าเฮาสิไปไส ไปหา ไปที่ไหนเราจะถ่ายให้ดูนะคะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ